สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาน่าจะ 6 โมงเช้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็พัดเย็นสบายนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ยอดภูทับเบิกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่หมอกตอนเช้าๆ ไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ตอนช่วงเย็นนะครับ หมอกเยอะมากนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเขาไปจ่ายเงินค่าสถานที่ที่ไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องถามเขาดูว่าไปจ่ายที่ไหนนะครับ ตอนนี้ครับหมอกตรงนี้นะครับกำลังเคลื่อนมานะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีหมอกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามเขาว่าไปจ่ายเงินค่าสถานที่ตรงไหนนะครับ รอบๆ ก็มีแต่รีสอร์ทนะครับ มีโฮมสเตย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์วิสาหกิจนะครับ ชุมชนนะครับ ก็จะเห็นเขาว่าเสียค่าสถานที่ประมาณ 100 บาทนะครับ โอเค หมอกเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หมอกเริ่มหนาอีกแล้วครับ ตอนนี้นะครับหมอกเริ่มมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะว่าไปจ่ายเงินค่าสถานที่ที่ไหนนะครับ ไปจ่ายเงินค่าสถานที่ที่ไหนเนี่ย จ่ายเงินค่าสถานที่
สถานที่ตรงนี้เหรอ
ใช่
พี่เช่ารวมหรือว่าเต็นท์
ไม่ เอาเต็นท์มากางเอง
พี่เอาเต็นท์มากางเองเหรอ เรียกกางได้เลยค่ะ
ไม่ กางแล้ว นอนแล้วเมื่อคืน
แล้วเขายังไม่ได้เก็บเหรอ
ไม่
ปกติเขาจะไม่เก็บประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะ
ก็ไม่เห็นมานะเมื่อคืน ไม่เห็นเขามาเก็บนะ
วิสาหกิจเขาอยู่บ้านหลังคาสีเขียวนี่ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เช้านี้นะครับก็มีสายหมอกนะครับ เยอะอยู่นะครับ
โอเคครับ นี่ก็คนก็มารอดูนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอนเช้าๆ มืดนะครับผม
ย้อนแสง เปลี่ยนนะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้มุมกว้างเยอะ
นี่ก็เป็นพระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้านะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็ดูสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ นี่บรรยากาศกำลังดีนะครับ
ไฟหมอกมันตีขึ้นมาอย่างนี้
แต่ผมมามิถุนารอบนั้นนะว้าวเลย
ใช่ไหม
หน้าฝนหน้าฝน
แต่ขึ้นมาหน้าฝนดีมันโอเคนะ แต่ว่าติดตรงที่ว่าฝนนี่แหละ
ไม่ใช่ฝนแต่ว่ามันเหมือนมันสดชื่นนะพี่
อ๋อ สวยดีนะ
แต่ว่าลมๆด้วยนะ
ฟ้าสวยดี สวยงามเลย
แล้วเหมาไว้นะผมเหมาเขา
ใช่ไหม
เหมาแค่เหมาเป็นเดียว
โอ้
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศแบบนี้ชอบมากๆ นะครับ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 16 องศานะครับ ในช่วงเช้าๆ นะครับ ที่ภูทับเบิกครับผม ก็ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ก็ช่วงนี้บรรยากาศก็กำลังดีเลยครับ แสงพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ดูสวยงามมากๆ นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 6 โมงเช้าได้นะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็เดินดูนั่นดูนี่ ดูคนนู้นดูคนนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆ นะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆ นะครับ สุดยอดนะครับผม
โอ้ ย้อนแสงมากเลยนะ มุมนี้ยังสวยเลย ใช่
นี่ครับ มาดูบรรยากาศรอบๆ กันนะครับ รอบๆ บนจุดชมวิวนะครับ จุดชมทะเลหมอก หรือว่าจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็จุดเดียวกันนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ นี่ดูครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงนี้นะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พอมีนะครับ ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับผม โอเคครับ นี่ก็โซนทางนี้ก็รีสอร์ทนะครับ จะเยอะนะครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับ เยอะมากๆ นะครับ ก็ถ้ามีทะเลหมอกนะครับ ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ในตอนที่ทะเลหมอกเยอะๆ นะครับ ก็จะเห็นเป็นคลื่นทะเลหมอก หรือว่าเป็นหมอกนะครับ ลอยผ่านหน้าผ่านตาไปอย่างสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ มาดูกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ สายหมอกนะครับลอยผ่านหน้าผ่านตามานะครับ ก็ โอ้โห สุดยอดนะครับ ดูสวยงามนะครับ ใน ลอยผ่าน แสงพระอาทิตย์นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ โอ้ มีคนก็มาดู ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ คนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ดูสายหมอกนะครับ ก็ ดูทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินลงไปนะครับ นี่ครับ นี่ตอนช่วงนี้นะครับ หมอกจะเยอะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ จังหวะที่หมอกนะครับลอย
โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
มา
ที่
ในช่วงนี้นะครับก็เลย
ยอดภูทับเบิกนะครับอยู่ที่
เห็นทะเลหมอกเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็
ยอดภูสูงสุดนะครับ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จางหายไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มี หมอกลอยผ่านหน้าผ่านตานะครับ ก็ ดูพระอาทิตย์ครับ ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว ชมบรรยากาศกันต่อนะครับผม สวยงามมากๆ นะครับ สุดยอดนะครับผม โน่นนี่ครับ เป็นทะเลหมอกนะครับ เป็นทะเลหมอกที่ลอยอยู่บนยอดเขานะครับ นี่กำลังลอยผ่านมาทางนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศอีกทางด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ไม่วุ่นวายดีนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ น่ามาพักผ่อนนะครับ นี่ครับ ดูคนมารอถ่ายรูปนะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับวิวบรรยากาศนะครับ ที่ยอดภูทับเบิกนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันต่อครับ โอเคครับ ผมก็พาเพื่อนๆ นะครับ ดูบรรยากาศมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เวลาไปเก็บเต็นท์แล้วนะครับ ผมก็จะไปเก็บเต็นท์นะครับ แล้วก็ออกเดินทางนะครับ ไม่ใช่ไปเก็บเต็นท์สิ ไปเก็บเต็นท์ ต้องไปจ่ายค่าสถานที่ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บเต็นท์นะครับ ก็เก็บเต็นท์เสร็จก็จะพาเพื่อนๆ ครับ ไปดูบรรยากาศต่อนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะไปที่ตรงไหนนะครับ ในพื้นที่ภูทับเบิกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ คลิปต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะไปตรงไหนนะครับ ของภูทับเบิกนะครับผม